หมด
โอ้แล้วพระไม่อย่างกันนี่ มาที่ นี่ อ่ะส่งจดหมายเร็ว เผื่อไปถึงญี่ปุ่น
เอาโทรศัพท์ใส่เข้าไป
นี่เจ้าที่ ก็ยังเป็นศาลสวยเลยค่ะ สวยมากค่ะ
นี่ที่นี่ของแท้มีภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับ นะครับนี่ บรรยากาศโดยรอบสวยงาม ตามท้องแมว สวยมาก แต่ที่เราชอบมากที่สุดเลยนะสู่เจ้ารู้ไหม เขามีตะขบ ให้เรากิน นี่ชิบะ ชิบะ ชิบะ ขอให้ฉันเป็นคนที่มีความสุขที่สุด ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ จังหวัดญี่ปุ่นนะคะ โอ้สะพานญี่ปุ่นนะจ๊ะ เราอยู่ที่จังหวัดญี่ปุ่นนะคะ นี่นะคะ จังหวัดญี่ปุ่น ที่ได้บรรยากาศญี่ปุ่นญี่ปุ่น โอ้กินได้วะตังกันได้ ตะขบ
แดงด้วย
เด็ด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  กินลูกนี้
ได้แค่นี้
ว้าวนี่อีก
ถึงแค่นี้
แม่
ให้เขาไปเด็ดของเขาเดี๋ยวเขาก็ว่าเอา
เขาปลูกให้เรากิน
เขาไม่ได้ปลูกให้เรากิน
เนาะ อร่อยมากเลยค่ะแย่งอาหารนก นี่ก็
อุ้ยนูนแดงแดงเต็มเลย
เขาน่าจะมีตะขบขายสักถุงนึงนะ <laughs> ไปมัมมัมกัน
นี่ไง
มีกองไฟด้วยทำไมที่นี่สวยจังเลยอ่ะ
อ่ะที่นึง เปิดพระอบพบนางมาโลไม่ใช่พบนางโมลา เล่นอะไรกันครับเนี่ย
รอบกองไฟไหม น้องเขามีแมว สวนสนุก มีสวนสนุกด้วยอะคาเฟ่นี้ นี่ นั่งไหน โอ้ของจริงหรือของปลอมเนี่ย มาเอาของก่อน order ไว้ order ไว้ ไอ้ขนมนี่นะมันแปลกประหลาดมาก ข้างในมีไส้ด้วย เรากินไปเรื่อยๆเราถึงเจอไส้ สวาปามครับพะยะค่ะ นี่มันไส้อะไรเนี่ย
สตรอเบอรี่
โอ้โหกล้องนี้ ถวายหัวให้เลย มาเลยครับ ไอคอนที ลำลูกกาคลอง 4 คลอง 5
คลอง 5
นี่ ว่าเขาไปให้นั่น
ที่ไอคอนิกป่ะ
ไส้ The Iconic ชื่อร้านเนี่ย The Iconic เขาไม่ได้จ้างเรามารีวิวนะ เราเสลอมาเอง แต่อร่อย ของเขาอร่อย